สวัสดีค่ะคุณลูกค้าธูปตะไคร้หอมไล่ยุงตอนนี้ของทางโรงงานมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะ คือสีเขียว สีน้ำตาลและสีดำค่ะทำจากก้านไม้กลมเวลาที่คุณลูกค้าถือจะไม่มีเสี้ยนไม้ทิ่มมือนะคะ โดยวัตถุดิบหลักทำจากธรรมชาติค่ะ ประกอบไปด้วยตะไคร้หอม ยูคาลิปตัส ผิวมะกรูด ผิวส้ม โหระพา ก้านพลูและสะระแหน่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ โดยถ้าคุณลูกค้าสังเกตที่เนื้อธูปคุณลูกค้าจะเห็นจะมีเส้นใยของตะไคร้ติดอยู่นะคะ เพราะเกิดจากการที่เราบดไม่หมดค่ะ แต่ปลอดภัย 100%ค่ะ เพราะวัตถุดิบทำจากธรรมชาติคุณลูกค้าสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นเส้นใยของตะไคร้ติดอยู่นะคะ โดยที่ขาไม้ก้านธูปของเราเราจะไม่มีการชุบสีค่ะ เป็นสีตามธรรมชาติเลย ทางโรงงานขายแบบยกลังและแบบแบ่งขายเป็นกิโลกรัมนะคะ แบ่งขายขั้นต่ำ1กิโลกรัม และมีทั้งแบบแพ็คแล้วและยังไม่ได้แพ็คนะคะ สินค้าของทางโรงงานจัดส่งทั่วประเทศไทยค่ะ คุณลูกค้าอยากได้แบบไหนสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ